สวัสดีค่ะชาวราศีมีน ราศีมีนคือคนที่เกิดระหว่างช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาถึง สิบสอง เมษายนนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าเดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีมีนเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ การงานของชาวราศีมีนเนี่ยต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่ๆ ใครที่กำลังหางานอยู่ คุณก็จะได้หางานจะได้งานที่ดีมีคนคอยช่วยเหลือ หรือมีคนที่แนะนำงานใหม่ให้ ซึ่งเป็นงานที่คุณทำแล้วมีความสุข หรือใครที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้ค่ะ หรืออยากที่จะเริ่มงานใหม่ๆ เช่นอยากจะขายของออนไลน์ หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าจะคิดว่าเราจะเริ่มในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ถามเรื่องการเงินค่ะของชาวราศีมีน ว่าจะเป็นอย่างไร อ่า มันก็เป็นผลพวงมาจากคำตอบเมื่อกี้นะคะ ในเรื่องการเงินค่ะ ว่าในเรื่องการงานว่าการงานเราเราได้งานใหม่ที่ดีมีคนคอยช่วยเหลือดี เพราะฉะนั้นการเงินเราก็ดี ถือว่าเดือนนี้ของชาวราศีมีน ถือว่าเป็นเดือนที่ร่ำรวยเดือนหนึ่งค่ะนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักของชาวราศีมีน จะเป็นอย่างไร อืม นิดหนึ่งนะคะ ชาวราศีมีน เอ่อ ถึงแม้ว่าเราจะได้เงินเยอะ หาเงินมาได้ง่าย แต่ก็อย่าลืมนะคะ อย่าใช้จ่ายให้มันเยอะเกินไป อย่าใช้จ่ายเกินตัว เดือนนี้เรามีโชคในด้านการเงิน แต่อย่าใช้เยอะเพราะเดือนหน้าอาจจะไม่ดีเท่ากับเดือนนี้นะคะ ถามถึงเรื่องโชคลาภของชาวราศีมีนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร อืม โชคลาภของคุณไม่มีนะคะ เพราะว่าคุณต้องเหนื่อย เดือนนี้คุณเหนื่อย คุณได้มาจากการทำงานค่ะ ไม่ต้องเสี่ยงโชคนะคะ ไม่ต้องหาลาภลอยค่ะ ถามเรื่องสุขภาพของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไร สุขภาพนิดนึงนะคะ จะมีปัญหาเรื่องโรคเก่าๆที่เราเคยเป็นมาแล้ว หรือโรคจากกรรมพันธุ์ค่ะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะมีโรคเก่าๆที่เราเคยเป็น อย่างเช่น ใครที่เคยปวดเมื่อยเนื้อตัว ปวดแขน ปวดขา ปวดกระดูก ก็ระมัดระวังนิดนึง อย่าทำอะไรหักโหมนักนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องให้ระวังเรื่องโรคของเก่าๆ เรื่องโรคที่เราเคยเป็นมาอาจจะนานมาแล้วก็ได้ค่ะนะคะ อ่ะ ทีนี้สำหรับชาวราศีมีนเนาะ อย่างที่บอกค่ะ เงินหามาได้ แต่ก็อย่าใช้จ่ายเยอะ ระวังเกี่ยวกับสุขภาพ เรื่องโรคเก่าๆ โรคที่เราเคยเป็นมาแล้ว มันจะย้อนกลับมา แต่ก็ไม่รุนแรงมากนักค่ะ อย่างเช่นเราเคยเป็นหวัด เคยเป็นไข้ ก็มีโอกาสที่จะเป็นได้อีก ถ้าเราระมัดระวังรักษาสุขภาพของเราให้ดีนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ